สวัสดีครับอยู่กับพวกเรานะครับ
อ้าวเฮีย
ช่อง
บ่มีไกด์กูไปเองครับ เป็นวันนี้เป็น อี พี แรกครับเป็น อี พี เซิร์ฟๆแนะนำตัว ช่องของเรานะครับ
ใช่แล้วครับ
ครับ <laughs> ครับ เขิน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 กล้องนิดนึงเป็น อี พี แรก
เป็นช่องใหม่ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับบ่มีไกด์กูไปเองครับติดตามได้ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับกำลัง เริ่มทำเลยกำลัง ห้าวๆเป้งๆเลย
เป็นกำลังใจให้ผมเลยครับผมผู้ผมเป็นมือใหม่ในการทำ YouTube ครับก็อยากให้ทุกคนเปิดใจรับช่องผู้ผมไปด้วยนะครับถึงจะมีความสุขบ้างหรือไม่มีความสุขบ้างก็ โปรดรับรับกันไปด้วยนะครับ
ขำเหี้ยเลย
ครับ
สำหรับ อี พี แรกที่เราคิดที่เที่ยวแรกที่เราคิดไว้นะครับมันจะเป็นเอ่อเขาค้อภูทับเบิกนะครับ จะไปอ่าวันนี้วันอะไรนะวันพฤหัสเราจะไปประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะครับตอนนี้ยังไม่ได้โหวตว่า เอ่อจะไป เช้ามืดหรือว่าจะไปค้างคืนดีนะครับยังสองจิตสองใจอยู่ แต่มีอะไรสนุกสนุกให้ได้ดูแน่ๆนะครับบอกไว้เลย รับรองกลัวส้นตีนแน่
ตามด้วยนะครับ
ไม่ห้าให้ตก
อืมตบก่อนเลยงั้นนะ
โอ้ตายแล้ว
เราจะไปนะครับทั้งหมดประมาณ ห้าถึงหกสถานที่นะครับของเขาค้อภูทับเบิกนะครับ อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากเพราะว่าเป็น อี พี แรกหรือยังไงกล้องอาจจะยังไม่เอื้ออำนวยสถานที่ การพูดหรือว่าอะไรยังไงก็ติชมได้นะครับ โอ้
ครับ
เพิ่งเป็นคลิปแรกบอกติชมแหละไอสัตว์
จะมีคนดูไหมเนี่ย
คนชมไม่มีแต่คนติ
มีคนดูไหม
เฮ้ยมันต้องมีคนดูดิ
มีเราสามคนเนี่ยแหละดูก่อน
แชร์แชร์เพื่อนครับแชร์เพื่อน
ครับ
พูดเลย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับพวกผมก็อยากทำช่อง YouTube ให้ทุกคนแบบได้แบบ สนุกสนานไปกับพวกผมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบ พูดยังไงดีอะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ก็ดูดูหน่อยแล้วกันครับจะดูไม่ดูก็เปิดทิ้งไว้แม่งฮะ
แชร์ทิ้งไว้เล่นก็ได้นะครับ
สาระไม่มีแล้วช่องเนี้ย
แต่ถ้าทุกคนติดตามไว้ต่อไป อาจจะบันเทิงมากกว่านี้นะครับ
มีอะไรที่ยังไม่ได้พูดละสคงสคริปต์ไม่มีเลย
สคริปต์ยังไม่มีเลย
สคริปต์ยังไม่มีเลย
เอาที่คีบก่อนไหม สคริปต์ไม่มีก็ที่คีบเลยโอ้เราสายที่คีบเลย
ปิดไฟปิดไฟนอนนอนนอน
ไม่นอน อ่ะยังไงนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ่มีไกด์กูไปเองนะขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วย สำหรับวันนี้ อี พี แรกขอเบาๆเซิร์ฟๆก่อนครับ อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
นั่นน่ะสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ